สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาสาธิต การ เล่นโดรนนะครับ GPS นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราวางรีโมทไว้ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้เขาเริ่มล็อก ความสูงได้ขนาดนี้ครับ ประมาณสัก1.20 เมตรนี่ครับนี่ครับ ตอนนี้เขาก็มีลมแรงครับท่านผู้ชม เขากำลังล็อกความสูงอยู่ครับนี่ลมแรงมากครับนี่ครับ คือเราซ่อมพัดลมแล้วครับ พอดีวันนั้นเราติดตั้งพัดลม ผิดพลาดครับ ถ้าเราถอดพัดลมนะครับ เราซ่อมพัดลมพัดลมแตกแล้วเราก็ต้อง ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เราหลงลืมครับ ตอนนี้ เขาล็อก GPS เขาลงตามครับ ตอนนี้เขาก็กำลัง บินต่ำลงมาครับ นะครับ ผมก็จะให้เขาลงครับให้เขาลงครับเขาลง กดให้เขาลงครับ กดให้เขาลงครับลงไปแล้วครับ ตามไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะหยุดครับนี่ครับ หยุด กดแช่ไว้ครับ แล้วกดแช่ไว้ตรงนี้ครับ หยุดเขาจะหยุดนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ดูเขายังไม่หยุดครับ กดอีกครับ หยุดไหมครับ กดแช่ไว้หยุดไหมครับ ดูเขาจะหยุดไหมครับ เรากดแช่นะครับ ยังไม่หยุดครับตอนนี้ครับ กดแช่ตัวนี้ครับ ยังไม่หยุดนะครับเดี๋ยวนี้ เขาทำงานอะไรผิดพลาดไปครับ เราลองหาอยู่ครับ หาวิธีการหยุดอยู่ครับ กดแช่ครับ ปุ่มตัวนี้ครับ ยังไม่หยุดครับ ยังไม่หยุดครับ นี่ครับ หรือว่า เขาผิดพลาดตรงไหนครับท่านผู้ชม เราจะลองปิดรีโมทครับ ต้อง วิธีปิดรีโมทอย่างเดียวครับ เพื่อให้เครื่องเขาดับนะครับ ปิดสัญญาณครับ เราปิดตรงนี้ไม่ดับครับ ต้องปิดรีโมทนะครับ ปิดตรงนี้ครับ ปิดตรงนี้เครื่องจะดับเลยนะครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าการต่อสัญญาณของรีโมทกับเครื่องไม่ได้นะครับ ต้องปิดตรงนี้ครับ มาปิดตรงนี้ ผมทดลองแล้วไม่ดับครับ ปิดตรงนี้ดับครับ ทั้ง เปิด แล้วก็ดับเครื่องตรงนี้ครับท่านผู้ชม เจ้าตรงนี้นะครับ ลองเราไปลองดูครับ อีกรอบนะครับ นี่พอดีผมก็ถือกล้องอยู่คนเดียวครับ <laughs> ก็ถือว่า ก็ฝึกเล่นใหม่นะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวไหนปุ่มไหนก็ยังไม่เข้าใจนะเพราะว่าเขาพังไปรอบนะครับพัดลมเสียไปประมาณ2ตัวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ2ตัวนะครับ วันนั้นอันนี้คือด้านท้ายเขาด้านก้นเขาครับนี่คือด้านหัวเขาครับด้านหัวเขาจะมีพวกอันนี้นะครับ มีเขาเรียกว่า อะไรเดีย กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูป ผมก็ยังไม่ได้ทดลองแล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้เข้าแอปก็ ไม่ค่อยดีครับแอปจะหลุดตลอดครับก็เลยต้องใช้แบบGPS แบบธรรมดาเล่นกับรีโมทเอานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราก็จะมาลองสตาร์ทเครื่องอีกครั้งครับเราเปิดตอนนี้นะฮะรีโมทนะครับ รีโมท คง calibrate ไหมครับผมยังไม่รู้นะครับเพราะว่า เอาเป็นว่าเราจะลอง ขยับเครื่องดูนะครับ ผมก็เล่นมือเดียวนะครับ ลองดูครับ แล้วก็ เสียงดังไหมครับ ลองสตาร์ทนะครับ สตาร์ทดูครับ สตาร์ทดีครับ ทำงานหรือเปล่าครับ ดังแล้ว <laughs> อย่าไปขึ้นครับ เล่นเอาสตาร์ทได้แล้วเล่นมือเดียวลำบากครับ ไอ้ผมก็เข้าจะขึ้นไอ้ตรงนี้นะครับ เอา กดตรงนี้นะครับในบนนี้นะครับขึ้น auto ไม่ auto ครับ ดับไปแล้วครับ เอาไหม เสร็จแล้วจะขึ้น auto เลยครับ ขึ้นไหม auto ขึ้นครับขึ้น แล้วผมจะโยกตัวนี้ขึ้นครับ ขึ้นครับ ถ้าเราจะดับเครื่องนะครับให้รอเขาลงนะลงเอาลงเดี๋ยวนี้ให้ลงแล้วครับดับเครื่องตรงนี้ ดับรีโมทครับ เราดับรีโมทแล้วครับ เอาดับที่รีโมทครับเขาถึงจะลงครับท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดแช่ไว้ ตรงนี้ทั้งเอาลงด้วยครับเอาเทคนิคใหม่ก็ได้ครับหรือว่าผมเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าการเล่น GPS นี่ก็ขั้นตอนเขาก็ ทดลองดูครับดูกับรีโมทดูนะครับท่านผู้ชม เรามาเล่นจริงๆก็เป็นอีกเรื่องนะครับเราไปดูที่ YouTube ก็ ท่านอาจารย์ก็สอนดีครับแต่เรามาเล่นจริงๆก็หาปุ่มหาอะไรที่เขาจูนได้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับเล่นมือเดียวครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับการเล่นโดรนวันนี้ก็ซ่อมดีแล้วครับ เขาบินขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม การซ่อมก็ถือว่าอย่าไปเล่นกับนี่ครับ แถวนี้สนามกีฬาครับจังหวัดน่านนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับ อย่าให้เขาบินสูงนะครับเวลาเขาบินสูงปั๊บเราก็กดไอ้ติด กดลงเลยนะครับอย่าให้ไปชนครับเพราะว่า ทุกอย่างนะครับเครื่องบินจริงหรือเครื่องบินเล่นนะครับถ้าไปชนกับต้นไม้เนี่ยมันก็ต้องเสียนะครับเหมือนเราขับรถนี่แหละครับมอเตอร์ไซค์รถยนต์นี่แหละครับเราไปเฉี่ยวกับต้นไม้เล็กๆหน่อยมันก็ถลอกแล้วก็เสียนะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันจะบอบบางมากครับ บอบบางกว่าเครื่องรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อีกครับเพราะว่านี่มอเตอร์พวกนี้มันจะเล็กนิดเดียวครับถ้าไปชนปั๊บนี่หักครับ หักเปลี่ยนก็ยังดีนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนได้ก็ยังดีครับแต่มันถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้ข้างในมันเสียมันก็เล่นไม่ได้ก็ เสียเงินไปฟรีๆครับเราซื้อมาตัวนี้ก็ เกือบ 3,000 ครับ 3,000 มีทอนนะครับประมาณ 3,000 2,700 ประมาณนี้นะครับ แต่ท่านผู้ชมที่จะเอาไปทดลองเล่นก็ซื้อเครื่องประมาณสัก 1,500 1,700 นี้ก็ใช้ได้อยู่ครับทดลองเล่น ทดลองบินไปก่อนครับให้เรา คุ้นเคยชินไปก่อนซื้อตัวเล็กๆแบบนี้ไปก่อนครับ อย่าไปซื้อตัวใหญ่เพราะว่าเวลามันชนปั๊บตัวใหญ่มันราคามันแพงแล้วก็ พัดลมมันหมุนไวครับผมก็เล่นพัดลมที่มัน นี่แหละครับที่เกียร์หนึ่งเนี่ยแหละครับ speed หนึ่งนะครับเวลามันชนเขาก็ไม่รุนแรงครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำหรับการเล่นโดรนครับสวัสดีครับ